สวัสดีครับ พบกับช่อง AS 1529 นะครับ วันนี้ ผมจะมา เปลี่ยน ถ่านนะครับถ่านรีโมท กุญแจรถยนต์นะครับ ซึ่ง สำหรับกุญแจตัวนี้ เป็นของ Honda Jazz GE ปี 2012 นะครับ ซึ่งรถของผมเอง ผมใช้รถคันนี้มา 7 ปีย่างเข้า 8 ปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านรีโมทเลย ซึ่งตอนนี้ มันเริ่มมีอาการแบบว่า เวลาล็อกรถหรือปลดล็อกรถ มันเหมือนกดไม่ค่อยติดนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ถ่านรีโมท มันหมดนะครับ อันเนี้ย ผมก็เลยไปหาซื้อถ่าน อันดับแรกนะครับ ผมแกะตรงรูน็อตตรงนี้ครับ แล้วก็ดูว่ามันเป็นถ่านขนาดไหน อะไรยังไงนะครับ แล้วผมก็ไปหาซื้อที่เซเว่นหลายๆสาขานะครับ ไม่มีครับ ไม่มีขนาดที่ผม จะมาเปลี่ยนนะครับ มันจะมีขนาดอื่น ซึ่งผมก็เลยไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราลองไปดูที่ lazada ผมก็เลย ไปสั่งซื้อที่ lazada มาเลยนะครับ ตรงนี้ วันนี้ของเพิ่งมาส่งนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมา ในราคา 30 บาทบวกค่าส่ง 27 บาทครับ รวมทั้งหมดก็ 57 บาท 2-3 วันนะครับ ได้ของมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ตัวนี้ครับ มีทั้งหมด 5 ก้อนนะครับ นี่ผมสั่งเป็น Panasonic CR1616 นะครับ V3 3V นะครับ แบบเรามาแกะ กันนะครับ ไอตัวรีโมทเนี่ยครับ อันนี้เป็นของแท้มาจากศูนย์เลยนะครับเราลองกดมันจะมีน็อตแค่รูน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ผมใช้ ไขควง หัวแฉกครับ หัวเล็กนะครับ ผมก็แกะมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แกะเพื่อดู ถ่านนะครับ ว่ามันใช้ถ่านขนาดไหน นี่นะครับในกุญแจมันจะมีรอยบากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยบากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวฐานนะครับ แกะออกมาแล้วนี่ครับ Panasonic CR16163V นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับอันนี้ของเก่า เป็นไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ สังเกตดูนะครับตรงข้างล่างนี้จะมีตะขอตรงนี้นะครับ ครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราหมุนน็อตเข้า ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู ครับ ปรากฏว่ารถจอดอยู่ใกล้ๆนี้ครับ การตอบรับโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ยังไงเพื่อนๆมีข้ออะไรสงสัยก็สอบถามได้เลยนะครับ
Wow.
เดี๋ยว
Okay.
ผมจะลองใช้งานดูนะครับ ว่าหลังจากที่เปลี่ยนถ่านไปแล้ว ใช้ได้นานแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้ผมซื้อมาเยอะมาก โอเค สำหรับวันนี้
Okay.
ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ